สวัสดีค่ะ
แม่จะไปไหน
จะไปวัดจ้า ไปเด้อ ไปวัดด้วยกันเด้อจ้าพี่น้อง ไปไหว้พระจ้า วันอาทิตย์วันนี้วันหยุดเราต้องหมั่นทำบุญบ้าง ไม่ใช่ว่าจะทำแต่บาป จะนินทาแต่คน
โอเค บ๊ายบายเด้อ ไว้เจอกันที่วัดจ้า
จ้า มาเจอกันที่วัดจ้า บ๊ายบาย ถึงวัดแล้วจ้า อุ้ย มีคนมาไหว้ด้วย ถึงวัดแล้วพี่น้อง นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ถึงวัดแล้ว นี่เขาสร้างโบสถ์ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง นะคะ มาถึงวัดแล้วพี่น้อง
กำลังนั่งทำบุญอยู่ข้างใน แม่ติดตาม
ไม่ วันนั้นเราไปเข้าตรงไหน
แม่ไม่ได้เข้า
ใช่เหรอ เราเข้าวัดไหน
อ๋อ ห้องน้ำอยู่นู่น
ใช่
แต่เข้าทางไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ จ้า ถึงวัดแล้วจ้า นี่ไง เขาสิมาทำบุญ เป็นไร เป็นไร โอ้ย ฝนจะตก เดี๋ยวต้องหยอดตังค์ก่อน อุ้ย เดี๋ยวก็เปียก ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนจ้า คนมาทำบุญแต่เงียบมากเลย ไม่มีเสียง พี่น้องดู เตะ ถอดรองเท้า มาหยอดตังค์ ทำไง อธิษฐานก่อนสิคะ อธิษฐานก่อน อุ้ย ร้อนมากๆ เลย จับดีๆ ดิ เอาดิ ขอฝากไว้หน่อยนะคะ นู่นเอาตัวนั้นหยอดยังงามอยู่ในมือที่วางเมื่อกี้ เออ อันนี้หยอดเนี่ยดำหมดแล้ว โอเค
ดอกไม้ไหม
มาทำบุญ มาโมทนาบุญนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดน้อย ประมาณนี้นะคะ ทำไมกล้องเราเป็นอย่างนั้นนะ มาไหว้พระกันเด้อพี่น้อง มาทำบุญ มาโมทนาบุญนำกัน จ้า อันนี้ทางกลับบ้านแล้วนะคะ กลับแล้วใช่ไหม คนเดินมา คนเดินมา กลับบ้านแล้วจ้า ออกจากวัดแล้วเด้อพี่น้อง ออกจากวัดแล้วค่ะ
พาไปดูต้นมะม่วงหาวมะนาวของข้างบ้านของเขา
<laughs> แอบดูหมด อันนี้คือลูกยอนะคะทุกคน ลูกยอค่ะ ไปแล้วจ้า